ก็พี่ก็พี่สาวเขาชอบชอบทางด้านแบบอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ดูทุกวันทุกวันพวกหนูก็นั่งด่าพี่เขาทุกวันทุกวัน
ว่าด่าว่าอืม
ว่าบ้า
อยากจะรู้ว่าท่านอาจารย์สอนเนี่ย
อืม
อ่าสอนจริงหรือเปล่า แล้วน้องๆเขาก็จะบอกว่าอ่าขายของอีกแล้ว
อืมอืมอืม
อาจารย์น่ะมีแค่เนี้ยเดี๋ยวมาก็แค่ขายของ
เออตั้งแต่นั้นรุ่นขึ้นมาครั้งผู้ชายเยอะนะซื้อนี่ซื้อนู่นซื้อมาครั้งนึงเขาหมดเป็นหมื่นหมื่นหมื่นกว่าบาทเออแต่มันก็ยังมีมาเดือนหน้าก็มาอีก
อืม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 
ลูกบอกมาไปอีกแล้วเหรอ
เราเรามาอยู่คนเดียวในบ้านเราไม่มีใครเชื่อสักคนคือมามาเรื่อยๆจนแบบแม่ว่า มาทำไมทุกเดือน เงินก็ไม่มีมาทำไม
อืม อืม
เราขอท่านอาจารย์ คือมันพอถึงเวลามันมันมีให้เรามา มาจนแม่เห็นว่า เออมันได้ผลอ่ะ
น้าสาวก็ถามป๊าว่าเป็นไงมั่ง ป๊าก็บอกดีขึ้น
อืม
จากที่แบบบางครั้งนั่งลูกน้องก็นั่งอยู่หน้าร้าน แต่ตอนนี้คือหนูอะค่ะไปร้านตอนเที่ยง ตอนบ่ายมีลูกค้าเรื่อยๆ แต่ของส่งทั้งวัน
อืม อืม